มีการเล่น Facebook กันอยู่แล้วนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ วันนี้โอท็อปพชร้อยเอ็ดค่ะ
ครับก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่น้องๆนักการตลาดรุ่นใหม่โอท็อปของ
ร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมการประกวดผ้าสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน เมื่อวันที่ผ่านมานายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดกิจกรรมการประกวดผ้า สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดินจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งจัดขึ้นณห้องประชุมไทรทอง โรงเรียนสตรีศึกษา อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนางนงรัตน์คงเกษม ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด นายชำนาญชื่นตา รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ พัฒนาการอำเภอและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจากทุกอำเภอเข้าร่วมกิจกรรม นางนวลจันทร์ศรีมงคล พัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า ตามที่กรมการพัฒนาชุมชน ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ตามโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน และจังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2562 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยการอนุรักษ์ ส่งเสริมและเผยแพร่ผ้าไทย ศิลปะอันล้ำค่าของชาติ ให้ดำรงคงอยู่ปรากฏเป็นความภูมิใจของคนไทย และเป็นความชื่นชมของชาวโลก เพื่อเชิดชูอัตลักษณ์คุณค่าผ้าท้องถิ่น ประชาสัมพันธ์ให้เกิดกระแสความนิยม การแต่งกายด้วยผ้าไทย แก่ประชาชนทั่วประเทศ โดยเน้นในกลุ่มข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ลูกจ้างหน่วยงานของรัฐ เอกชน ให้ใช้ผ้าไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อสืบสาน อนุรักษ์ผ้าท้องถิ่นให้คงอยู่ในแผ่นดินสืบไป และยังสนับสนุนส่งเสริมการสร้างงาน สร้างอาชีพ และเสริมสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับกลุ่มสตรีในท้องที่ ท้องถิ่น เพิ่มรายได้ให้แก่กลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อป กิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย การประกวดผ้าไหมอัตลักษณ์จังหวัดร้อยเอ็ด ประเภทผ้าไหมลายสาเกต และผ้าไหมมัดหมี่ การจัดนิทรรศการผ้าเอกลักษณ์ ผ้าโบราณ ผ้าประจำจังหวัดร้อยเอ็ด การจัดแสดงและจำหน่ายผ้าไหม การเดินแบบผ้าไทย โดยบุคคลผู้มีชื่อเสียงของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วย
ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศึกษา หัวหน้าหน่วยงานผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน พัฒนาการอำเภอเจ้าที่พัฒนาชุมชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้มาร่วมงานและมีส่วนร่วมในการสนับสนุนส่งเสริม สืบสานอนุรักษ์ผ้าถิ่นไทยให้ดำรงไว้ในแผ่นดิน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดดำรงไว้ในแผ่นดินณบัดนี้ครับ
ครับขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดผ้าที่ นำมาประกวดในวันนี้นะครับเราก็ยังจำหน่ายด้วยนะครับนอกจากประกวดแล้วนะครับท่านใดอยากจะได้ผ้า ครับ
ใช่แล้วนะคะในแต่ละท่านนะคะก็จะมีเทคนิคในการถักทอที่แตกต่างกันนะคะซึ่งการประกวดวันนี้ค่ะ
จากคัดเลือกผ้านะครับแล้วก็หลังจากนั้นจะมีการมอบรางวัลให้สำหรับท่านที่ได้รับรางวัลนะครับ
ใช่แล้วนะคะและก็ทุกท่านนะคะยังสามารถเลือกซื้อได้นะคะจากร้านในการ
ครับโดยเฉพาะผ้าไหมลายสาเกตนะครับวันนี้นะครับเป็น สิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่ท่านจะได้เลือกชมผ้าสาเกตสีธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีม่วงสีขาวนะครับสีเหลืองนะครับหรือไม่ก็สีข้างนะครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อนะครับเพื่อที่จะนำไปตัดชุดนะครับแล้วก็นำมาสวมใส่ได้นะครับทุกวันนี้นะครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมแล้วก็ผ้าฝ้ายกระดาษนะคะเป็นผ้าที่สวมใส่สบายค่ะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยไม่ระคายเคืองด้วย
ความหมายดีๆนะครับของผ้าสาเกตนะครับก็คือลายโคมเจ็ดนะครับบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของชุมชนนะครับ ความเป็นอยู่ของชาวเมืองนะครับที่มีความเพิ่มพูนของผลผลิตทางการเกษตรนะครับความอุดมสมบูรณ์ครับมีความหมายเป็น แสดงถึงความชุ่มชื้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นลวดลายใดบ้างคะพี่ลุงคะ
ครับมีลายของแก้วนะครับแล้วก็งานผ้าไหมสวยงามนะครับ
ซึ่งเราได้ดำเนินการตาม เทพพง
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ด จัดมาตรการ ตรวจสวมล้างห่างหยุด รองรับการเปิดภาคเรียนใหม่แบบ New Normal นายสิริ ธนมูล ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ด คณะกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาพร้อมด้วยดร.อัมพร กุลาเพ็ญ ผู้อำนวยการกลุ่มศึกษานิเทศ ได้รับมอบหมายจากนายอดุลศักดิ์ บุญอเนก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 27 นำคณะศึกษานิเทศ สพม. 27 ออกติดตามตรวจสอบ ประเมินผลนิเทศการศึกษา และการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนใหม่ ปีการศึกษาที่ 1/2563 2563 ขานรับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข ที่หอประชุมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ด โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ด คณะผู้บริหาร คณะครูร่วมให้การต้อนรับ ว่าที่ร้อยตรีพรเทพโพพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ดกล่าวว่า โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ดมีนักเรียน 800 คน ครู 50 คน ในช่วงที่มีการเปิดภาคเรียนใหม่ปีการศึกษาที่ 1/2563 นี้ ทางโรงเรียนมีแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เข้มอยู่ 6 มาตรการด้วยกัน เพื่อป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพของนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องที่เข้ามาในโรงเรียน ประกอบด้วย มาตรการที่ 1 การตรวจคัดกรองก่อนเข้าโรงเรียนหรือสถานศึกษา ไว้วัดไข้ให้กับครู นักเรียนและผู้เข้ามาติดต่อทุกคน หากพบว่ามีไข้สูงกว่า 37.5 องศา ให้หยุดเรียนโดยไม่ถือเป็นวันลา ให้รีบกลับไปพบแพทย์ทันที มาตรการที่ 2 การสวมหน้ากากอนามัย โดยกำหนดให้ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน มาตรการที่ 3 จุดบริการล้างมือด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจล มีจุดล้างมือบริเวณทางเดินโรงอาหาร
โรงเรียนได้ตระหนักและให้ความสำคัญ
และบริการเจลล้างมือทุกห้องเรียน
ของการ เตรียมการเปิดภาคเรียน
มาตรการที่
โดยได้รับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข
4 การเว้นระยะห่าง ยึดหลัก Social Distancing
และแนวปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุข
จัดนักเรียนห้องเรียนไม่เกิน 25 คนต่อห้องเรียน
มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพของโรงเรียนดังต่อไปนี้ครับ
จัดโต๊ะเรียน เก้าอี้ ที่นั่งในโรงอาหาร
มาตรการ
โดยจัดเว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตร
สวม ล้าง ห่าง และหยุด
พร้อมสัญลักษณ์แสดงจุด
สวมล้างห่างหยุดของโรงเรียน
ตำแหน่งชัดเจนในการจัดเว้นระยะห่าง
คณะครูบุคลากรทุกคนรวมทั้งนักเรียน
มาตรการที่ 5การทำความสะอาดพื้นสัมผัสต่างๆ
บุคลากรทางด้านจำหน่ายอาหาร ทุกคนที่เข้ามาในโรงเรียนจะต้อง
ที่มีการใช้ร่วมกันบ่อยๆ
สวมหน้ากากอนามัยหรือเฟสชิลด์
พร้อมการฉีดยาฆ่าเชื้อ
ล้าง
และมาตรการที่ 6 การลดความแออัด
โรงเรียนได้จัดให้มีความพร้อมในการรองรับการล้างมือ
ไม่จัดกิจกรรมที่มีการสัมผัสร่วมกัน
ล้าง
ความสะอาดในห้องเรียน
เท้าล้างอุปกรณ์
โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนห้องเรียนละไม่เกิน 25 คน
ล้าง อวัยวะที่เสี่ยงที่เปื้อน
และงดการจัดกิจกรรมที่ต้องร่วมกลุ่มใกล้ชิด
โดยมีการล้างเปียกและล้างแห้ง ล้างแห้งด้วยเจล ล้างเปียกด้วยน้ำ
นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา
มีสบู่ มีอุปกรณ์อย่างพร้อมเพรียง ห่าง Social Distancing เป็นสิ่งสำคัญที่เรากำหนดทั้งในและนอกห้องเรียน
ผู้ปกครองผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน
ทั้ง โรงอาหารหอประชุม
เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
นอกอาคารเรียนก็เว้นระยะห่าง
จากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
จัดให้มีระบบ คิว ระบบการเข้าแถวที่เว้นระยะมี mark จุดอย่างชัดเจน สุดท้ายหยุด ของโรงเรียนได้ดำเนินการคัดกรองที่หน้าประตูโรงเรียน และก็ตอนบริเวณเข้าแถว 2 จุด เพื่อ วัดอุณหภูมิร่างกายหากพบว่ามีไข้ต้องหยุด และส่งไปรักษา ให้อยู่บ้านรักษาตัวจนหายตามแนวปฏิบัติ ไม่ต้องมาโรงเรียนในช่วงไข้ขึ้นหรือถ้ามีไข้ ทั้งหมดนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการเตรียมอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมโดยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในด้านการมาพ่นแอลกอฮอล์และก็ ล้างสถานที่ต่างๆที่รวมคนให้มีความพร้อมสมบูรณ์พร้อมรับการเปิดเทอมในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นี้เรียบร้อยแล้วครับ